อ่ะ
ว้าว
โอ้ว้าว
ไหน
สีพาสเทลเลยไอติมสีพาสเทล
ไหนชิมรสเผือกดูหน่อย
Rainbow
โอ้โห
แข็งเลย
มันไม่เจ็บรถเลย
มีน้ำแข็งด้วย
นั่งดีๆครับ
อร่อย
อร่อยไหมคิม
ไม่คิดว่ารสเผือกอร่อยกว่านั้นอีก
รสเผือกเอ้ยรสเผือก
อย่าก้มขนาดนั้น
รสเผือกเขาแล้วก็ รสแตกแตกขึ้นเดือน
รสเผือก มันหนูเคย
มันมีรสอะไรกับรสอะไร
อันนี้รสเผือก
รสกระบะ
อ่ะสีเหลืองๆอ่ะลองชิมดู
เหมือนรสกล้วยเลย ใช่ไหม อืมใช่รสกล้วย
กล้วยอันสีชมพูล่ะสตรอเบอรี่ไหมลูก
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
รสนมเย็น
อะไร
ก็ออก กลิ่นเหมือนนมเย็นนะ
ใช่ไหม
ใช่กลิ่นเหมือนนมเย็น แต่หนูชอบกินกล้วย
มันชอบกินหมดอันนี้หมดเลย
น้องคินชอบเผือกเหรอลูก
อือหือยังไม่เคยกินเผือกเลยแล้วก็กล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็เผือก
น้องพีทวางลง
อันนี้รสกล้วย
รถแตกๆขึ้นสะพานปีนขุ
อร่อยไหม
อร่อย
ย่าซื้อให้เหรอ
อือ
กี่บาทอ่ะ
8
82เหรอ56หรือเปล่ามันไม่เห็นราคามันอะ
8 8 8 80เท่าไหร่เนี่ย
มันไม่เห็นราคามันบอก
เอาทีหลังเวลาซื้อของให้ดูราคาด้วยนะ ต้องดูราคาด้วยว่ามันถูกหรือมันแพง
อร่อย
แต่ในป้ายนั้นไม่มีนะ
เขาไม่ได้เขียนราคาไว้เหรอ
ไม่มีไอ้ ไอติมมันเนี้ย ไอศกรีม
มันจะได้ไม่เปลืองตังค์ไงอยากเลยซื้อกล่อง
ใช่
ใหญ่ให้ไง
แต่มันแพง <laughs> นี่กินสองสีพร้อมกันเลย